แม้สถานการณ์โควิดจะกลับมาในรอบ 3 แต่เราชาว U2T ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน
1. คลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย กำจัดเชื้อ ขจัดภัยโควิด step นี้นะคะจะเป็นการลงพื้นที่ฉีดยาฆ่าเชื้อโควิดที่สถานที่ต่างๆที่ใช้ร่วมกันนะคะ เช่นตลาดค่ะ step 2 สร้าง safe zone เขตปลอดภัยห่างไกลโควิด step นี้นะคะจะเป็นการออกแบบมาตรการการใช้สถานที่ร่วมกันนะคะ รวมไปถึงการลงพื้นที่รณรงค์ให้ประชาชนสวมแมสและพกเจลแอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ step 3 จัดหาเครื่องมือให้พอและพร้อมกับสถานการณ์โควิด ทางเราได้มีการจัดซื้อแมสและเจลแอลกอฮอล์เตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่ตำบลห้วยยายจิ๋วค่ะ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลห้วยยายจิ๋วมาเร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายกันนะคะ ชาวห้วยยายจิ๋วพร้อมใจเร่งฉีดวัคซีนเร็วไวต้านภัยโควิด -19
เราอยากให้คนไทยทุกคนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ลดการแพร่กระจายของเชื้อ นั่นคือเราต้องร่วมมือกันสร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยการฉีดวัคซีนให้มาก และรวดเร็วที่สุด ขอเชิญชวนประชาชนพี่น้องชาวชัยภูมิ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ใครจะเป็นผู้หยุดความรุนแรง และการแพร่กระจายของโรคในครั้งนี้ คือคนไทยทุกคนต้องร่วมมือกัน มาฉีดวัคซีนกันนะคะ
ต่อสู้กับภัยโรคเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่กำลังแพร่ระบาดในชุมชน
แอปหมอพร้อมค่ะ ใครลงทะเบียนจองคิวรับวัคซีนในรอบนี้ได้บ้าง ต้องเป็นผู้สูงอายุนะคะ ตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไป และผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง ซึ่งได้แก่ 1. โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง 2. โรคหัวใจและหลอดเลือด 3. โรคไตวายเรื้อรัง 4. โรคหลอดเลือดสมอง 5. โรคอ้วน 6 โรคมะเร็ง 7. โรคเบาหวานค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงเพื่อลดอาการป่วยที่รุนแรง และลดอัตราในการเสียชีวิตจากโควิด-19 ค่ะ การลงทะเบียนรอบแรกนี้แล้วจะได้ฉีดเมื่อไหร่กันล่ะสำหรับนะคะกลุ่มเมื่อสักครู่ที่กล่าวไปแล้วนะคะ จะเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 64 และก็จะได้เข้ารับบริการในการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนาเป็นต้นไปค่ะ ในรอบแรกนี้มิถุนาถึงกรกฎาคม 64 มีวัคซีนของแอสตรา เซเนกานะคะ ซึ่งได้จัดไว้ทั้งหมด 16 ล้านโดสด้วยกัน ซึ่งจะครอบคลุมการฉีดวัคซีนเข็มแรกของกลุ่มประชากรเป้าหมายในรอบนี้อยู่ที่ 16 ล้านคนค่ะ
พวกเรา U2T CPRU ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ซึ่งวัคซีนที่รัฐบาลได้นำเข้ามาทุกชนิดนั้น เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เฮาฉีดเร็วที่สุด และเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเฮา เข็มฉีดยาบ่ได้เป็นตาย้านอย่างที่คิดครับ